ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจ้องกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้คุณนกจะพาพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะที่ติดตามอยู่นะคะ เราจะไปติดตาม ข่าวเครื่องบินตกกันนะครับซึ่งเป็นข่าวที่ สร้างความตกใจนะคะให้กับพวกเรานะคะที่ได้ยินข่าวนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องบินเล็กนะครับ เครื่องบินโดยสารเล็กนะคะซึ่งมีขนาด สิบกว่าที่นั่งนะคะ แต่ในวันนั้นนะคะมี จำนวนผู้โดยสารนะคะ รวมทั้งหมดเจ็ดนะคะและรวมทั้งนักบินอีกสองท่าน ก็เป็นจำนวนเก้าท่านนะคะซึ่ง น้ำหนักก็ไม่เกินนะคะเพราะว่าเครื่องบินเล็กนี้เขาจะรับน้ำหนัก ผู้โดยสารนะคะ ได้สิบกว่านะคะสิบกว่าที่นั่งนะคะแต่ในวันนั้นในวันที่เกิดเหตุก็ มีจำนวนเก้าท่านนะคะแล้วก็เครื่องบิน ได้ตกลงนะคะที่ หมู่หกนะคะตำบลเขาดินอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะและเครื่องบิน เล็กลำนี้นะคะต้นทางก็คือได้บินขึ้น จากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ปลายทางนะคะก็ คือสนามบินเมืองตราดนะคะ เกาะ ไม้ชี้นั่นเองนะคะ ก็บินออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเวลา สิบสี่จุดสี่หก นะคะแล้วก็เครื่องบินขาดการติดต่อ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีก็ บินขึ้นไปเพียงเก้านาทีนะคะก็เลยขาดการติดต่อนะคะ ซึ่ง เมื่อขาดการติดต่อก็ ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ต่อมานะคะ เครื่องบินก็ได้ตกนะคะที่ จังหวัด จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะอำเภอบางปะกงนะคะ ผู้ที่ เห็นเหตุการณ์นะคะนั่นก็คือชาวบ้านนะคะที่อำเภอบางปะกงนะคะ ชาวบ้าน หมู่หก ตำบลเขาดินนะคะเขาได้เล่าเหตุการณ์ว่า ก่อนที่เครื่องบินจะตกนะคะเขาได้ยินเสียงระเบิดก่อนนะคะ เสียงระเบิดดังมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เครื่องก็ได้ยินเสียง ดังสนั่นเลยนะนั่นก็คือหมายถึงว่าพอเครื่องบินระเบิดแล้วใช่ไหมคะเครื่องบินก็ ดิ่งเลยนะคะดิ่งตกลง ลงไปนะแรง แรงกระแทกนะคะทำผู้คนนะคะในในแถบนั้นค่ะก็ได้ยินได้ยินกันทั่วถึงเลยนะคะแล้วก็ จากการที่เครื่องบินระเบิดใช่ไหมคะแล้วก็เครื่องบินก็มงลง มงลงพื้นนะคะ พื้นตรงนั้นก็เป็นพื้นพื้นน้ำที่เป็นพื้นดิน น้ำปนเลนนะคะเป็นป่าโกงกางนะคะถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะขอโทษนะคะ เป็นป่าโกงกางนะก็ ทำให้บ้านเรือนของราษฎรนะคะหนึ่งหลังนะคะได้รับความเสียหายนั่นก็คือ หลังคานะคะเพราะว่าเศษนะคะ เศษเหล็กจากเครื่องบินนะคะมันก็ ปลิวนะคะความรุนแรงนะคะของ เศษเหล็กนะคะก็ มากระทบกับหลังคาหลังคาซึ่งเป็นกระเบื้องนะคะก็แตกได้รับความเสียหาย แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตำตำรวจฉะเชิงเทรานะก็ได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อไปช่วยกันนะคะ ไปค้นหาซากเครื่องบินนะคะตอนนี้ก็พบซากเครื่องบินแล้วนะคะซึ่ง ซากเครื่องบินได้ปักหัวลงนะคะที่ จมอยู่ในเลนนะคะคือมัน ชิ้นส่วนตามที่คุณนกดูเนาะคุณนกได้ดูใน ช่อง YouTube เนาะ ทางข่าวช่องทีวีช่องหนึ่งช่องใหญ่ช่องหนึ่งนะ เขาก็ได้นำข่าวนี้มาลงช่อง YouTube จนคุณนกได้ติดตามเนาะ เศษของเครื่องบินนะบางชิ้นส่วนนะคะมันก็ ปลิวขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อะค่ะบนต้นไม้ต้นต้นต้นโกงกางอะค่ะ นี่ความความรุนแรงนะคะ อืม แล้วก็ส่วนหัวก็ปักลงที่เลนนะลึกลงไปนะคะ ตามข่าวที่คุณนกติดตามก็บอกว่าสิบกว่าเมตรนะคะ เครื่องบินเล็กนี้นะคะตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อุปสรรคก็คือน้ำทะเลนะคะน้ำทะเลเพราะว่าป่าโกงกางมันก็อยู่เป็นที่ที่ราบลุ่มอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ พื้นใต้มันก็จะมีน้ำทะเลซึมอยู่แล้วใช่ไหมครับอุปสรรคนั่นก็คือ น้ำทะเลมันก็หนุนขึ้นมานะคะ มันก็เป็นอุปสรรคเพราะตามที่คุณนกดูคลิปนะ มันก็ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นเวลาที่พบค่ำแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้นำรถแมคโครนะคะประมาณ สองถึงสาม ตัวก็มาเคลียร์พื้นที่นะคะเพื่อที่จะ ง่ายต่อการที่จะเข้าไป ช่วยกันกอบกู้ซากเครื่องบินนะคะแล้วก็ ไป ค้นหากล่องดำนะคะเพื่อต้องการที่จะ หา สาเหตุว่าทำไมเครื่องบินถึงได้ตกนะคะ แล้วก็ ก็ได้ทำการ เร่งกันนะคะช่วยกันแล้วก็ค้นหา ผู้ รอดชีวิตนะคะซึ่งรวมทั้งหมดเก้าชีวิตนะคะตามที่คุณนกบอกข้างต้นแล้วว่ามีนักบินสองท่านนะคะที่คุณนกได้ ผู้โดยสารเจ็ดท่านนะคะสองท่านสุภาพสองท่านเป็นคนไทยนะคะแล้วก็อีกห้าท่านก็เป็นชาวจีนนะคะตามที่คุณนกได้ติดตามข่าวเนาะ หน่วย หน่วยงานที่เขามีความเกี่ยวข้องนะคะที่เขาได้ลงไปกู้ซากนะคะซากเครื่องบินนะคะเขาก็ พบเสื้อผ้าแล้วนะคะ พบอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะพบเสื้อผ้านะคะกระเป๋านะคะ รูปถ่ายนะคะเสื้อผ้านี่รู้สึกจะเป็นเสื้อผ้าของเด็กนะคะ นอกจากนี้ก็พบนาฬิกาด้วยนะคะ แล้วก็ พบชิ้นส่วนของมนุษย์นะคะ ก็ ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ก็คงคาดเดาออกแล้วเนาะ เพราะว่าเครื่องบินระเบิดตั้งแต่อยู่ในอากาศแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็โมงลงพื้นนะคะ มันก็เนาะ อันนี้เราไม่ได้ ไม่ได้ที่จะ พูดให้สถานการณ์มัน เลวร้ายเนาะ เอ่อ ข่าวใหญ่ๆเนาะ สำนักข่าวใหญ่ๆเขาก็บอกว่า ก็คงจะ อืม เนาะ อืม เพราะว่ามันระเบิดตั้งแต่อากาศก็คงจะ ไม่ ไม่เหลือแล้วเนาะ อืม ผู้รอดชีวิตนะคะ เพราะว่ามันก็เป็น ชิ้นส่วนมันก็กระจัดกระจายนะ <laughs> อย่างที่คุณนกบอกข้างต้นว่าบางชิ้นส่วนนะมันก็ กระเด็นไปไกลนะคะ ความรุนแรงนะคะ ความรุนแรงของระเบิดและความรุนแรงของเครื่องบินก็หัวปักลงนะคะ ความรุนแรงนะคะ มันก็เศษมันก็กระเด็นกระดอนไปทั่วเลยนะคะ มันก็ เป็นสิ่งที่ น่าเศร้าใจเนาะ มันน่า เศร้าใจแทนญาตินะคะ ญาติ ญาติผู้สูญเสีย และตามที่คุณนกติดตามข่าว เครื่องบินน่ะ พอหลังจากที่เครื่องบินตกแล้วใช่ไหมคะ มันก็มีน้ำมันนะคะ มันก็กระจัดกระจายนะคะ นักข่าวบางท่านที่เข้าไปทำข่าวนะคะ หลายช่องเลย เขาก็ให้ข่าวว่าได้กลิ่นน้ำมัน มันคะคุ้งไปหมดเลยนะคะ ตัวของชิ้นส่วนของเครื่องบินนะคะ เศษ เศษที่เศษ เศษเหล็กที่ กระจัดกระจายนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนของมนุษย์นะคะ ก็คาดว่าก็คงจะไม่รอดนะคะ อันนี้อะไรนี้เราคุณนกก็ให้ข่าวอย่างตรงๆเลยเนาะ เพราะว่าเครื่องบินระเบิดตั้งแต่กลางอากาศแล้วใช่ไหมคะ มัน ก็ เราต้องก็ต้องยอมรับความจริงเนาะ คุณนกฟังข่าวแล้วคุณนกก็ เกิดความเศร้าใจทำให้นึกถึงนะคะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนาะ สิบกว่าปีที่แล้วนี่ก็เครื่องบิน เครื่องบินเล็กนั่นนะ เครื่องบินที่ใช้ ใน ของ กองทัพนะคะ เครื่องบินที่ กองทัพก็ใช้ก็ไปตกที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตกถึงสาม สาม สามเครื่องนะคะ แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่นายทหารนะคะ ก็ได้สูญเสียชีวิตไปเนาะ และนายทหาร ท่านนี้ คุณนกก็รู้จักท่านนะคะ รู้จักท่านนะคะ เพราะว่าสมัยที่คุณนกอยู่ที่เมืองไทย คุณนกก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ใน อยู่ใน รั้วรอบขอบชิดของทหารนะคะ เพราะว่าอดีตนะคะ อดีตคุณพ่อของลูกชายก็เป็นนายทหารนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ แล้วมาพอมานึกมามาฟังเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ ฟังแล้วก็เนาะ มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ เพราะว่า ถ้าเรา ใช้โดยสารโดยรถไฟ หรือว่ารถ รถโดยสารประจำทางนะคะ ถ้า เครื่องเกิดขัดข้องใช่ไหมคะ เเราก็ยังมีโอกาสรอดชีวิตใช่ไหมคะ เพราะว่า มันอยู่บนพื้นดินใช่ไหมคะ อย่างรถ รถโดยสารนะคะ ประจำทางที่เราชอบใช้กันใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเครื่องยนต์เขาเสียอะไรเงี้ย สมมติว่ายางเขาแตกอะไรเงี้ย อืม สมมติว่าเครื่องมันขัดข้องอะไรเงี้ย มันก็ดับกลางถนนใช่ไหมคะ มันก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ เราก็ยังรอดชีวิตทุกชีวิตใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าใช้บริการ ยานพาหนะเครื่องบินนะคะ ที่มันวิ่งอยู่บนอากาศอะ ถ้าเกิดมันเครื่องมันขัดข้องนะคะ บนท้องฟ้านะคะ ที่ พาหะเครื่องบินนะคะ ที่เขาสัญจรไปมา เขาไม่มีสถานีที่จะให้จอดซ่อมนะคะ ถ้าเครื่องขัดข้องมีอย่างเดียวมันก็คือหม่องโลกอย่างเดียวนะคะ อันนี้เครื่องบินเล็กนะคะ มันก็คงจะบินสูงไม่เท่าไหร่นะคะ นี่ขนาดบินสูงไม่เท่าไหร่นะคะ คุณนกคิดว่าก็คงประมาณสัก หนึ่งกิโลเนาะ <laughs> เครื่องบินรบก็คงจะบินสูงกว่านี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเครื่องบินนะคะ เครื่องบิน โดยสารนะคะ ที่ สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งนะคะ ที่คุณนกใช้โดยสารนะคะ บินจาก ประเทศทางแถบยุโรปแล้วก็กลับไป ที่ประเทศไทยนะมันเป็นเครื่องบินใหญ่นะคะ เครื่องบินโดยสาร ขนาด สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง สองร้อยห้าสิบ ชีวิตนะคะ อันนี้นะคะ บินระดับ สิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะคะ วิ่งอยู่บนศูนย์อากาศนะคะ คือบินขึ้นไปแล้วเราอ่ะ คือไต่ระดับสูงขึ้นไปเราก็จะเห็นเมฆนะคะ เมฆที่เราเห็นลอยอยู่นะคะ เครื่องบินจะบินสูงกว่านั้นนะคะ พอบินขึ้นไประดับเมฆเนี่ยเราจะมองเมฆนี่จะสวย เป็นปุยนุ่นสีขาวเลยนะ แล้วก็จะบินสูงขึ้นไป บินสูงเหนือระดับเมฆ พอเรามองไปเนี่ย เมฆจะอยู่ใต้เครื่องบินใช่ไหมคะ โอ้จะสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะ ทุกท่านคิดดูเนาะ ก็ตีสัก พูดไปก็สิบกิโลอะ ความสูงอะวิ่งขึ้นไป เพราะคุณนกจะดู จะดูอ่ะ เวลานั่งเครื่องคุณนกจะดูนะว่าความสูงมันเท่าไหร่ ความเร็วมันเท่าไหร่เนาะ คุณคิดดูอะ ถ้าเครื่องมันติดขัดขึ้นมา มันไม่รอดค่ะ <laughs> ระดับความสูงสิบกิโลอย่างเงี้ยค่ะ อืม ไม่รอดค่ะ ขนาดหนึ่งกิโลก็ไม่รอดนะคะ อืม มันเป็นความสุ่มเสี่ยงนะคะ มัน บางท่านที่เข้ามาฟัง คุณนกก็คงบอกว่า โอ๊ย ฉันไม่มีโอกาส เสียชีวิตหรอกกับเครื่องบิน เพราะไม่มีโอกาสได้ใช้สายการบิน ไม่มีโอกาสใช้ ใช้สายการบินอยู่แล้วใช่ไหมคะ อย่างคุณนกนี่ค่ะ ต้องเดินทางนะคะ ต้องเดินทางข้ามทวีปนะคะ มันจะใช้รถโดยสารก็มันก็ไม่ได้ จะใช้ การเดินเรือมันก็ไม่ได้เนาะ ใช้การเดินเรือมันก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะคะ ถ้าเราใช้ การเดินทางโดยสายการบินมันก็เราใช้เวลาไม่เพียงไม่กี่ชั่วโมงนะคะ อย่าง อย่างประเทศสวีเดนน่ะบินกลับประเทศไทยนี่ก็ประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ ถ้าบินตรงเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าต่อเครื่องก็ต้องใช้เวลาถึง สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงนะคะ มันก็ เราเนาะเราก็อยากจะให้ถึงเร็วๆใช่ไหมคะ ก็เลยบินตรงเลยก็ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ จะบินกับ สายการบิน ของ สายการบินไทยนั่นนะก็คือ สายการบินไทยนั่นเองนะคะ ก็เป็นการเสี่ยงเนาะ คุณนกมาอยู่ที่นี่ก็ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ ใช้ชีวิตในแถบยุโรป คุณนกเดินทางกลับนะคะ ใช้สายการบินนี่ก็ประมาณสักไม่น่าจะเกิน สิบ ครั้งนะคะ เพราะว่าคุณนกเป็นคนกลัวค่ะ เป็นกลัว เป็น เป็นบุคคลที่กลัวความสูงนะคะ แล้วก็ยิ่งได้ยินข่าวเครื่องบินตกนะ มันไม่ใช่เฉพาะแต่เมืองไทยนะคะ ต่างประเทศนี่เครื่องบินก็ตกบ่อยนะคะ แต่ว่า ข่าวมันก็คงจะไม่ดังไปถึงประเทศไทยนะคะ แต่คุณนกอยู่ที่นี่คุณนกจะรู้ว่าเครื่องบินเล็กนะคะ มัน มันจะตกบ่อยนะคะ ที่ ที่แถบยุโรปนี่นะคะ ก็ การที่เครื่องบินเล็กตกนี่ก็ทำให้ นักกีฬาดังๆนะคะ แล้วก็มหาเศรษฐีดังๆ หลายๆท่านก็สูญเสียชีวิตนะคะ และผู้นำนะคะ ผู้นำ ของประเทศต่างๆก็สูญเสียชีวิตเพราะ การโดยสารด้วยเครื่องบินเล็กนี่แหละค่ะ อืม เนาะ ความปลอดภัยของเครื่องบินเล็กนี่มันจะ พูดถึงความปลอดภัยนี่มันจะ มันจะน้อยนะคะ น้อย ความปลอดภัยมัน จะน้อย จะน้อยกว่าเครื่องบินโดยสาร เอ่อ ที่เครื่องบินเนี่ยที่เขา เครื่องบิน โดยสารที่ขนาดใหญ่นะคะ ที่ มี เอ่อ ระดับที่นั่ง สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งขึ้นไปนี่ก็จะปลอดภัยมากกว่านะคะ เพราะเครื่องบินก็จะแข็งแรงนะคะ มันก็จะได้มาตร มาตรฐานมากกว่าเนาะ อันนี้คุณนกก็พูด พูดตาม ตามที่คุณนกมีความรู้ไม่มากมายนะคะ มันก็เครื่องบินเล็กนี่มันก็เสี่ยงอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากที่เกิด เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็จะเป็นเครื่องบินเล็กซะมากกว่านะคะ เครื่องบินเล็กที่ บรรจุ ผู้โดยสารไม่มากเท่าไหร่ ถ้าเครื่องบินใหญ่นะคะโดยสารที่ระหว่างประเทศนะคะ ระหว่าง ยุโรปนะคะ อีกทวีปหนึ่งไปสู่อีกทวีปหนึ่งก็จะความปลอดภัยก็จะสูง ขนาดความปลอดภัยยังสูงคุณนกยังกลัวเลย <laughs> พูดถึงแล้วก็ปีหน้าก็จะบินกลับเมืองไทยอยู่นะคะ ก็ยังคิดอยู่เลย <laughs> เป็นคนที่กลัวมากๆเลยนะคะ ก็เนาะชีวิตของคนเราเราก็ต้องรักษาชีวิตของเราให้มัน จนถึงที่สุดนะคะ รักษาชีวิตของเราให้ยาวนานมากที่สุดนะคะ แต่ว่า อุบัติเหตุบนเครื่องบนเครื่องบินนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ ถ้ามันเกิดเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มัน ถึงเราจะรู้ตัวอยู่บนนั้น มันก็แก้สถานการณ์ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า รู้อย่างเดียวก็คือ <laughs> มันจะโหม่งโลกเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์เนาะอ่ะเรามาพูดกันต่อนะ ตอนนี้ก็ ก็ วันนี้คุณนกก็ได้ติดตามข่าวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ เข้าไปในพื้นที่แล้วนะคะ ก็ไปช่วยกันนะคะ เพื่อจะเก็บซากเครื่องบินนะคะ แล้วก็ กอบกู้นะคะ แล้วก็กอบกู้ บุคคลที่สูญหายนะคือนั่นเก้าชีวิตนะคะ ซึ่ง ทางข่าวนะคะ ก็ก็ ออกมาแล้วนะคะ เสนอข่าวออกมาแล้วว่าไม่น่าจะรอดนะคะ ก็น่าจะสูญเสียทั้งหมดเก้าชีวิตนะคะ เพราะว่า เครื่องบินเขาระเบิดตั้งแต่กลางอากาศแล้วนะคะ พอระเบิดเสร็จก็โหม่งลงพื้นดินเลยนะคะ หัวปักลงนะคะ ก็จมไปในเลนนะคะ แล้วก็อุปสรรคในการค้นหานั่นก็คือ มันเป็นป่าโกงกางใช่ไหมคะ ป่าป่าชายเลนใช่ไหมคะ มันก็ มีน้ำทะเลมันหนุนนะคะ หนุนขึ้นมานะคะ มันก็เป็นอุปสรรคทำให้น้ำมัน เอ่อล้นจงตรงจุดที่เครื่องบินตกนะคะ มันก็เป็นหลุมนะคะ เป็นหลุมเป็นสระนะคะ มันน้ำมันก็เจิ่งนอง แต่ตอนนี้ ตามที่คุณนุชติดตามข่าวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นำเอาเครื่องนะคะ เครื่องสูบน้ำนะคะ หรือเขาใช้ภาษาบ้านๆเราภาษาคนไทยบอกพญานาค ใช้พญานาคมาสูบน้ำนะคะ เขาบอกว่าก็จะเร่งนะคะ ให้ กู้ซากเครื่องบินให้เสร็จภายวันนี้แล้วก็ค้นหาผู้อาจจะมีผู้รอดชีวิตนะคะ ก็ ก็ช่วยกันนะคะ อืมเนาะ วันนี้ก็ เป็นข่าวเครื่องบินตกนะคะ นั่นก็คือเครื่องบินเล็กนะคะ ซึ่งมีผู้โดยสารมาทั้งหมดเจ็ดท่านนะคะ รวมทั้ง นักบินอีกสองท่านก็รวมเป็น เก้าท่าน เก้าชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่พบผู้รอดชีวิตนะคะ แต่ก็พบ เศษเนื้อของมนุษย์นะคะ พบเสื้อผ้า พบกระเป๋า พบ กรอบรูป พบนาฬิกานะคะ ของ ผู้โดยสารนะคะ ทั้งเจ็ดท่านนะคะ ก็ห้าท่านก็เป็นชาวจีนรวม และในห้าท่านชาวจีนก็ มีเด็กรวมอยู่ด้วยสอง สองคนนะคะ แล้วก็มีผู้โดยสารเป็นชาวไทยอีกนะ เป็นสุภาพสตรีสองท่านนะคะ ก็ตกนะคะ ตกที่หมู่หก ตำบลเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ หลายๆท่านนะคะที่อยู่เมืองไทยก็ คงได้รับข่าวนี้นะเพราะเป็นข่าวดังข่าวใหญ่นะคะ เป็นข่าวที่สร้างความตกใจนะคะบางท่านฟังแล้วก็เกิดความกลัวนะบางท่านที่ใช้ ใช้ที่มี ชอบใช้ การเดินทางโดยสายการบินก็เกิดความกลัวเนาะเพราะว่าเครื่องบินเล็กนี่มันตกบ่อยอะค่ะ ไม่เฉพาะแต่เมืองไทยคุณนกก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่เฉพาะแต่เมืองไทยนะคะ ต่างประเทศก็ตกนะคะตกบ่อย มากๆเลยนะคะ มัน เป็นเรื่องที่น่ากลัว ในในความคิดเห็นของคุณนกนะคุณนก กลัวนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะก็มาพูด บอกเล่าเก้าสิบกันนะคะเกี่ยวกับเครื่องบินนะคะเครื่องบินเล็กนะคะ ได้ตกนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งต้นทางนะคะ ขึ้นบินขึ้นจาก สนามบินสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ไปทางที่ จังหวัดตราดนะคะ ก็ได้ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะวันนี้ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ประสานงานกันก็ ร่วม กันนะคะเพื่อจะ กู้นะคะกู้ซากเครื่องบินแล้วก็ ค้นหาผู้ สูญเสียนะคะผู้ที่สูญหายไปทั้งเก้าชีวิตนะคะ ก็เนาะก็ต้องขอขอบคุณนะทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืม ช่วยดูโฆษณาให้คุณนกนะคะถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง หรือใช้คำพูดที่ไม่ไม่ใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะต้องขอโทษขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ